สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานบ้านนากับป้าแม้งนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ เก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะป้าแม้งก็จะ พาท่านผู้ชมนะคะชมบรรยากาศยามเช้าหลังฝนตกหนักนะคะ เมื่อคืนถึงเช้าเลยนะคะตอนนี้ก็ยัง ปอแปะปอแปะอยู่นะคะ ตะวันกำลังจะขึ้นนะคะ บรรยากาศสวยงามมากเลย หลังฝนตกหนักนะคะ ดูทุ่งนานะคะ รอบๆทุ่งนาบ้าน ป้าแม้งนะคะ เขียวขจีนะคะไปด้วย ทั้งหญ้าแล้วก็ต้นข้าวนะคะ วันนี้เดี๋ยว อีกสักหน่อยนะคะ ก็จะมี คนนะคะมา ใส่ปุ๋ยข้าวให้ค่ะป้าแม้งนะคะ วันนี้นะคะจะใส่ปุ๋ยข้าวค่ะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะคะท่านผู้ชมที่ จะใส่ปุ๋ยข้าววันนี้นะคะ คืนเมื่อคืนนะคะ ถึงเช้าเลยฝนตกนะคะก็ดีมากๆเลย ดูต้น ต้นหญ้าต้นข้าวนะคะ ชุ่มชื่นเลยนะคะ <laughs> ฝนตกมานะคะ ก็บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ ท้องฟ้า ตอนเช้านะคะ แล้วก็ทุ่งทุ่งเขียวขจีนะคะ ที่ได้แสง อาทิตย์นะคะ ยามเช้านะคะ ส่อง สวยงามมากๆเลยค่ะ พม่าก็อยากแชร์นะคะ แชร์บรรยากาศยามเช้าหลังฝนตกที่บ้านนาของป้าแม้งนะคะ ดูตะไคร้นะคะ ก็ตรงนี้ก็ยอดมอนเบอรี่ <laughs> ก็สดชื่นกันนะคะ สดชื่นกัน ก็ ดูบรรยากาศนะคะ หญ้าบริเวณบ้านของป้าแม้งนะคะ ก็เยอะ ตัดก็ขึ้นตัดก็ขึ้นเนื่องจากว่าเป็นหน้าฝนเนาะฝนตกลงมาเปาะแปะเปาะแปะก็ดีต่อหญ้านะคะ ไม่ใช่ดีต่อข้าว <laughs> หญ้าก็สวยงาม ทันเลยนะคะป้าแม้งจะให้ดูต้นมะละกอนะคะป้าแม้งว่าป้าแม้งจะตัดทิ้งนะคะ ดูต้นมะละกออันนี้ ชะอมนะคะกำลังงามนะคะชะอมปลูกใหม่นะคะ พริกก็เก็บไปแล้วนะคะยังเหลืออยู่ นิดหน่อยเก็บไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ เอาไปส่งที่ตลาดนัดนะคะเนี่ยต้นมะละกอต้นนี้ป้าแม้งว่าป้าแม้งจะตัดทิ้งนะคะเนื่องจากว่ามันไม่ให้ลูกเลยป้าแม้งน่าจะป้าแม้งคิดว่าน่าจะเป็นตัวผู้นะคะ ป้าแม้งน่าจะ ป้าแม้งคิดว่าน่าจะเป็นตัวผู้เห็นไหมคะมันไม่มี มันไม่ติดลูกเลยนะคะ แล้วก็มันเป็นช่อแบบนี้ป้าแม้งเข้าใจว่าและเชื่อว่าเป็นตัวผู้ป้าแม้งว่าจะตัดทิ้งนะคะ จะตัดทิ้ง งามเชียวนะคะ แต่ไม่ให้ ลูกนะคะ เป็นตัวผู้ซะงั้นนะ ป้าแม้งก็อุตส่าห์ดีใจนะคะ ว่าปลูกมะละกอได้ผลแล้วก็สวยงาม น่าจะได้กินอ่า มะละกอนะคะน่าจะได้กินหมากมันนะคะแต่กลายเป็นว่าเป็นตัวผู้ซะงั้นนะนะคะ ก็ บรรยากาศนะคะที่บ้านนาของป้าย้อนแสงนะคะเพิ่งจากตะวันกำลังขึ้นนะคะ ก็ตรงนี้ป้าแมงได้ ขุดเอากอ ตะไคร้นะคะไปช่วยงานบุญไปทำไปใส่งานบุญ หาน้องชายนะคะก็ตอนนี้ ยอดขึ้นแล้วนะคะยอดขึ้นก็ป้าแมงก็คิดว่าจะไม่ให้มันเกิดขึ้นตรงนี้หรอกแต่ยังไม่ได้ย้ายเอาออกไปนะคะ ได้ฝนน้ำฝนก็ยอดตะไคร้ก็ขึ้นใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็ก่อนนี้กำลังโตนะคะก่อนนี้โตละ ว่าจะเอาออกอยู่นะคะเนื่องจากว่า มันจะใบมันไปโดน ต้น ใบแมงลักนะคะตายหมดเลยนะคะ ก็ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ ชมบรรยากาศตอนเช้าวันอาทิตย์กันค่ะ